ฝันเห็นงูเห่า ฝันเห็นงูเห่า หมูที่พร้อมแผ่แม่เบี้ย และฉกใส่ได้ทุกเมื่อ ฝันนี้ไม่ใช่แค่ความน่ากลัวในยามหลับ แต่มันอาจเป็นคำเตือน หรือสัญญาณบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วิเคราะห์ตามความเชื่อพื้นบ้าน ตามความเชื่อพื้นบ้านไทย งูเห่าเป็นสัญลักษณ์ของอันตราย ศัตรู และสิ่งแฝงเร้นในชีวิต หากฝันว่าเห็นงูเห่า โดยเฉพาะถ้าแผ่แม่เบี้ย หรือจ้องมองเราอย่างดุร้าย มักหมายถึงการมีศัตรูที่แอบซ่อนอยู่ อาจเป็นคนใกล้ตัวที่คิดร้าย หรือสถานการณ์ที่ดูปกติ แต่แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่หากในฝันงูเห่าไม่ได้ทำร้าย กลับเลื้อยผ่านไปอย่างสงบ นั่นอาจแปลว่าคุณจะรอดพ้นจากอันตรายเฉียดฉิว หรือมีโชคจากความกล้าเผชิญหน้า ให้ความหมายศัตรูคิดไม่ซื่อ หรือมีคนกำลังนินทาลับหลัง ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเด็ดขาดในเร็วๆ นี้หากงูเห่าฉกใส่ ให้ระวังอุบัติเหตุ หรือคำพูดทำร้ายใจจากคนใกล้ตัว ตีเป็นเลขเสี่ยงโชค เลขเด่น สาม หก เก้า เลขสองตัว สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม เลขสามตัว สาม สาม หก หก สาม แปด เก้า แปด สาม